สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคน วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้เราก็จะมาบอกยานะครับ หลังจากที่เราหว่านปุ๋ยไปนะครับ ยาที่เราจะใช้ก็มีอะไรกันบ้างนะครับ เขาเรียกว่ายารอบที่ห้านะครับ หรือว่าต่อจากยารอบที่สี่นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันว่าเราใช้ยาอะไรบ้างนะครับ ในรอบที่ห้าหรือรอบระยะที่เราหว่านปุ๋ยหรือรอข้าวกัดหางปลาทูนะครับ เดี๋ยวผมพาพูดคุยถึงเรื่องยาก่อน และเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าลักษณะที่เราฉีดกันเนี่ยคือช่วงลักษณะแบบไหนนะครับ เราถึงจะฉีดออติว่าฉีดสารเหล่านี้ลงไปนะครับ อ่าเรามาพูดก่อน ตัวแรกที่เราต้องใส่ในระยะตั้งท้องนะครับ หรือว่าท้องกลมก็คือไตไซคาโซนนะครับหนึ่งตัว อันนี้ก็กระป๋องหนึ่งได้ห้าไร่นะครับ หรือพูดง่ายๆหนึ่งร้อยกรัมต่อห้าไร่นะครับ จบไปนะครับ อ่า ตัวต่อไปไทอะมิท็อกแซมนะครับ เพี้ยบัวได้หมดนะครับ เพี้ยไก่แจ้พวกบัว พวกแมลงบินได้หมดนะครับ อันนี้ก็ใช้ไปเลยนะครับ เข้มข้นหนึ่งร้อยกรัมต่อห้าไร่นะครับ ให้เราหนักๆหน่อยนะครับหนึ่งร้อยกรัมต่อห้าไร่ ตัวนี้ก็ได้ทั้งเพี้ยได้ทั้งบัวได้ทั้งแมลงแมลงบินนะครับ หลายๆชนิดนะครับ ต้องใส่ด้วยนะครับ อ่า ตัวต่อไปขาดไม่ได้เลยนะครับ ไพมิโทซีน ถ้าตัวเนี้ยนะครับ ไพมิโทซีนตัวเนี้ยมันจะเป็นไพมิโทซีนที่ธรรมดาเขาเรียกว่าธรรมดานะครับ ไม่ได้แรงมากหรือว่ารุนแรงมาก ถ้าเพี้ยลงระบาดหนักๆนะครับ ลงแบบว่าเรารู้ว่าเพี้ยในนาเราเยอะเนี่ย ผมจะแนะนำให้ไปใช้แพนัมนะครับ เหมือนทุกทุกคลิปนะครับ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าในนาเรามีเพี้ยตัวสองตัวหรือน้อยเนี่ย เราแนะนำใช้ตัวธรรมดาไปก่อนนะครับ ถ้าไม่อยู่จริงๆ รอบออกรวงหรือรอบโน้มรวงเนี่ย เราถึงจะใช้แพนัมก็ได้นะครับ แล้วแต่ตัวนี้ก็สองร้อยกรัมนะครับ สองร้อยกรัมนี่จะได้สิบไร่นะครับ หรือหนึ่งร้อยกรัมต่อห้าไร่นะครับ ก็จบไปอันนี้เพี้ยกระโดดนะครับ จำเป็นระยะตั้งท้องนะครับ หรือท้องกลมยันถึงออกรวงเนี่ย ผมบอกเลยว่าจำเป็นนะครับ ถ้าท่านไหนระบาดแล้วจะรู้นะครับ จะรู้จักมัน ถ้าท่านไหนที่ไม่เคยเจอไม่พบเจอหรือว่าไม่เคยฉีดหรือว่าเบื่อกับการที่ข้าวเราตอนเก็บเกี่ยวเป็นฟางเป็นเมล็ดขาวหรือเมล็ดลีบเนี่ย เกิดจากไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ เพราะเราไม่เคยใส่ไม่เคยฉีดนะครับ ทำให้มีปัญหา ก็จบไปนะครับ ไพมิโทซีนนะครับ หนึ่งร้อยกรัมต่อห้าไร่หรือสองร้อยกรัมต่อสิบไร่นะครับ ตัวนี้หรือกลุ่ม เก้า บี นะครับ ถ้าตัวดีเลยคือแพลนัมแพลนัมดีสุดนะครับ ก็จบไป อ่า ตัวต่อไปก็ ลูเฟนนะครับลูเฟนนูรอนนะครับถามว่าลูเฟนเนี่ยมันคุมไข่นะครับแล้วก็ฆ่าหนอนไปในตัวด้วยนะครับ ก็เราจะใช้ตัวนี้ต่อนะครับจากรอบที่แล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราใช้ตัวนี้คุมมาเรื่อยๆหนอนจะไม่ค่อยมีนะครับหรือว่าแทบจะไม่ระบาดเลยนะครับ แต่จะบอกก่อนว่าถ้าหนอนระบาดแล้วนะครับหรือว่ามีการ มีตัวในนาเยอะแล้วเนี่ยผมแนะนำไปใช้พวกการลอกคราบจะดีกว่านะครับ คือยาน็อกเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราฉีดในช่วงเวลาเนี้ยนะครับ เช่นไซเปอร์เมทรินนะครับ อะบาแมกตินนะครับ หรือพวกตระกูลยาที่ลงท้ายด้วยน้ำมันหรือ อี ซี ที่เรานิยมชอบใช้กันแรงๆนะครับที่กลิ่นเหม็นๆนะครับ ทุกชนิดนะครับถ้าเว้นได้ระยะท้องกลมเนี่ยให้เว้นนะครับแนะนำใช้ยาผงจะดีกว่าอย่างตัวเนี้ยนะครับตัวลูเฟนตัวเนี้ยก็คือหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยได้สิบไร่นะครับหรือห้าสิบกรัมต่อห้าไร่นะครับก็จบไปนะครับอ่ามาดูตัวต่อไปเราจะใช้ปุ๋ยเกล็ดนะครับเดี๋ยวลองยี่ห้อใหม่มาลองบ้างนะครับก็สิบศูนย์สามแปดนะครับ ก็ลองตัวนี้มาลองใช้ดูนะครับดีป่ะไม่รู้ก็ ซองเนี้ยหนึ่งกิโลนะครับก็จะบอกงี้ว่าหนึ่งกิโลนะครับได้สิบไร่หรือห้าร้อยกรัมนะครับต่อห้าไร่แนะนำให้ใช้แค่นี้นะครับถ้าจะผสมปุ๋ยเกล็ด นะครับอันนี้เรียกปุ๋ยเกล็ดนะครับหรือปุ๋ย ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบนะครับที่ผมบอกว่าระยะท้องกลมนะครับหรือหลังใส่ปุ๋ยเราจะเริ่มใช้กันแล้วนะครับก็จะใช้ตัวนี้ ถ้าท่านไหนจะใช้กูโคสก็ให้ใส่ตัวนี้นะครับหนึ่งกิโลกับกูโคสหนึ่งกิโลนะครับฉีดสิบไร่นะครับตามนี้นะครับ ก็ให้ผสมตามนี้ก่อนนะครับผสมผงตามนี้ลงไปก่อนนะครับแล้วก็คนใส่กระเป๋งทีละตัวทีละตัวลงไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับที่ขาดไม่ได้แล้วก็แพงมากด้วยนะครับแพงจริงๆ ก็ แล้วแต่ ท่านไหนจะไม่ใช้ ตัวออติว่าก็ได้นะครับแต่ให้สังเกตตรงนี้นะครับนี่ชัดไหมครับกลุ่มสามบวกสิบเอ็ดนะครับช่วงระยะท้องกับระยะออกรวงปะปลายนะครับเราจะฉีดกันหลังใส่ปุ๋ยกับออกรวงปะปลายเราจะใช้ตัวนี้นะครับนี่สามบวกสิบเอ็ดนะครับจำชื่อกลุ่มยาอย่างเดียว เพราะว่ามันจะมีไดฟิโนโคนาโซลกับอะซ็อกซี่โตบินเนี่ยจำชื่อสามัญสองอันนี้นะครับ ฉีดช่วง ท้องกลมนะครับหรือออกรวง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือออกรวงปะปลายนะครับอัตราที่ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบหรือคิดง่ายๆว่าสองร้อย สองร้อยมิลลิลิตรนะครับหรือสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรต่อห้าไร่นะครับผมซื้อมาหนึ่งลิตรนะครับพันกว่าบาทเพราะว่าสิบไร่ผมจะฉีดสองรอบนะครับคือรอบต้นกลมก บรอบออกรวงปะปลายนะครับเพราะว่าเราจะ ฉีดเพื่ออะไรเพื่อแก้โรคกาบใบเหลืองนะครับหนึ่งตัวกาบใบเหลืองกาบใบแห้งนะครับแล้วก็แก้พวกเมล็ดลายเมล็ดดำนะครับซึ่งเมล็ดลายเมล็ดดำเมล็ดด่างเนี่ยมักจะเกิดตั้งแต่อยู่ในท้องนะครับก็คือช่วงระยะเป็นเมล็ดอ่อนหรือ สี่จุดหนึ่ง ที่ผมบอกถ้าฉีดตัวนี้ป้องกันนะครับหรือพวกอันเนี้ยมันจะเพิ่มเมล็ดด้วยนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับแต่เน้นกลุ่มสามบวกสิบเอ็ดนะครับนี่กลุ่มยาป้องกันโรคสามบวกสิบเอ็ดนะครับไม่จำเป็นต้องออติว่าก็ได้นะครับแต่ผมใช้ของเขามาตลอดนะครับผมก็ยังจะใช้อยู่ ส่วนกรดอะมิโนนะครับรอบนี้ถามว่าจำเป็นไหมก็แล้วแต่ท่านนะครับถ้ายาเหลือจากรอบที่แล้วก็ใส่ถ้าไม่เหลือก็ไม่จำเป็นนะครับเราจะใช้อยู่แค่นี้นะครับนี่ แคลเซียมโบรอนนี่นะครับเราจะใช้อยู่แค่นี้ถ้าเรื่องจริงอ่ะเดี๋ยว ถ้ามีก็ใส่แล้วกันนะครับกรดอะมิโนก็คือร้อยมิลลิลิตรนะครับต่อห้าไร่หรือร้อยมิลลิลิตร ต่อห้าไร่นั่นแหละครับหรือสองร้อยมิลลิลิตรต่อสิบไร่นะครับจะใช้แค่นี้ใช้แค่พอเฉาะแฉะนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับพอให้เขาได้กินนะครับ ก็จบไปส่วนตัวต่อไปก็แคลเซียมโบรอนนะครับแคลเซียมโบรอนก็จะบอกอยู่ว่าช่วยอะไรช่วยให้เกสรผสมติดนะครับหรือสร้างเมล็ดอ่อนได้เยอะขึ้นหรือรวงอ่อนสร้างการผสมของเกสรนะครับแล้วก็ช่วยชะลอไม่ให้ข้าวงามหรือ ข้าวที่งามเฟื้อใบหรือว่างามเกินไปนะครับทำให้ลำต้นแล้วก็เนื้อเยื่อของลำต้นแข็งแรงไส้หนงไส้ในแกนแข็งแรงนะครับแมลงกัดเจาะไม่ค่อยเข้านะครับ ก็จบไปนะครับ สำหรับ ตัวยาฉีดรอบที่ห้านะครับหรือว่า ช่วงต้นกลมนะครับหรือกัดหางปลาทูนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูลักษณะข้าวที่เราจะฉีดรอบนี้กันนะครับหรือรอบที่ห้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูแนะนำให้ดูว่าเราฉีดในช่วงไหนนะครับยารอบที่ห้า ส่วนท่านไหนที่ตามยามาเนี่ยผมบอกเลยว่าเซตเนี้ย หนึ่งถึงหนึ่งถึง ห้ารอบนี้จริงๆรอบนี้มันจะต้องเป็นรอบที่หกนะครับรอบที่ห้าจริงๆมันจะต้อง ย้อนกลับไปต้องไปดูคลิปห้าสี่ห้าหนึ่งครับถึงจะ balance หรือว่าคลิปต่างๆที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมเขียนว่า ฉีดยารอบที่หนึ่งข้าวอายุกี่วันฉีดยารอบที่สองข้าวอายุกี่วันน่ะควรจะไปดูเซตเหล่านั้นมากกว่านะครับเซตพวกนี้ก็แค่แนะนำตัวยานะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวยาบ้างนะครับก็แล้วแต่เดี๋ยวไปดูต้นข้าวกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเราฉีดตัวนี้เพราะอะไรไปกันเลยครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับจาก รูปยาที่แนะนำไปเมื่อกี้นี้นะครับก็จะมาดูลักษณะต้นที่เราจะทำการฉีดยากันนะครับว่าลักษณะต้นเป็นแบบไหนที่เราจะฉีดยาช่วงระยะต้นกลมนะครับพูดง่ายๆ ก็คือลักษณะจะประมาณนี้นะครับต้นกลมก็คือแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับเรียกระยะต้นกลมนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับใบใบมันจะเป็นใบสุดท้ายแล้วนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าใบธงนะครับ นี่เราเราจะเร่งนะครับ เขาเรียกว่าเร่งเร่งรวงอ่อนนะครับ แล้วก็แก้พวกโรคเมล็ดด่างเมล็ดดำนะครับในในในข้าวนะครับนี่ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นใบธงนะครับ ฉีดในระยะเขาพูดง่ายว่าระยะใบธงนะครับ แต่ยังไม่ท้องบางนะครับ นี่ใบธงแบบนี้ นี่นะครับนี่ลักษณะใบธงประมาณนี้นะครับนี่ แต่ไม่ท้องบางนะครับ ก็จะฉีดเร่งระยะใบธงประมาณนี้นะครับ นี่ระยะแบบนี้เลยนะครับ เห็นเห็นชัดกันไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> ผมแหวกก่อน นี่นะครับ นี่ ระยะใบธงนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ชัดเจนนะครับ นี่นี่นะครับ ใบธงระยะใบธงใบแบบนี้ เนี่ยนะครับ เนี่ยระยะใบธงนะครับ เนี่ย ก็คือเราจะฉีดยาเซตเซตรอบรอบที่ห้านะครับ หรือว่าออติว่าก็จะฉีดในระยะแบบนี้นะครับ ใบธงแบบนี้ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ค่อนข้างจะเสียหายจากบัวเยอะนะครับ แล้วก็ ฝาก ให้ข้อคิดอีกหนึ่งข้อนะครับ เกี่ยวกับ ท่านไหนที่ถามว่ามันใบข้าวเหลืองนะครับ ใบข้าวเหลืองในช่วงที่ข้าวออกรวงนะครับ หรือว่า ข้าวตั้งท้องเนี่ยจากใบเขียวแล้วออกไปเป็นใบเหลืองนะครับ ใบเหลืองในที่นี้ก็คือผมจะบอกก่อนนะครับ ใบเหลืองเกิดจากข้าวใช้พลังงานนะครับ จากใบข้าวหรือใบธงเนี่ย เพื่อเลี้ยงเมล็ดอ่อนนะครับ หรือว่าเมล็ดที่ออกมาแล้วนะครับ สามารถสังเคราะห์หรือใช้งานเมล็ดมากเกินไป จนทำให้เมล็ดไม่ใช่นะใบเหลือง หรือว่าใบไม่เขียวก่อนก่อนวัยอันควร ถามว่าไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดนะครับ ปล่อยตามธรรมชาติ แต่ถ้าเราไปเร่งหรือไปใช้สารมากเกินเกินไปเนี่ยจะทำให้ใบกรอบใบเสียได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นโรคใบกรอบหรือเชื้อราเนี่ย ก็จะให้ฉีดพวกน้ำตาลกลูโคสผสมปุ๋ยเกล็ดเข้าไปช่วยได้ เพื่อให้ข้าวเนี่ย เกิดอาการรีบอัดน้ำนมเข้าเมล็ดมากขึ้นนะครับ ก็คือระยะที่ให้ดูรูปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือระยะตั้งท้องแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ นี่นะครับ นี่ระยะตั้งท้องแบบนี้นะครับ ก็ระวังเพี้ยกระโดดนะครับ ให้ระวังมากที่สุดก็เป็นพวกเพี้ยกระโดดนะครับ ระวังมากเลยก็ส่วนใหญ่จะเป็นเพี้ยกระโดดนะครับ เรื่องอย่างอื่นก็ ไม่เท่าไหร่เนี่ยนะครับ ระยะต้นต้นก็จะกลมหมดแล้วนะครับนี่ก็จะกัดหางปลาทูประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณรูปภาพนี้แล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่เราจะระวังต้นกลมแบบนี้ให้ระวังเรื่องมากที่สุดก็จะมีหนอนม้วนใบนะครับ แล้วก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ซึ่งระบาดหนักนะครับ ก็จะมีอยู่สองสามอย่างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่นี้ก็คือเพลี้ยกระโดดนะครับ หนอนม้วนใบแล้วก็ หนอน หนอนกอนี่ไม่ต้องห่วงแล้วครับหนอนกอส่วนใหญ่ถ้ามีการระบาดหรือว่าเป็นตัวก็จะเกิดในช่วงออกรวงมาขาวนะครับซึ่งไม่ต้องไปเครียดอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็คือค่อนข้างจะเสียหายจากบัวเยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูผลผลิตนะครับซึ่งผมก็แก้ทางบัวโดยการหว่านปุ๋ยยูเรียหรือไนโตรเจนเข้าไปเลยนะครับปุ๋ยที่ผมแนะนำให้หว่านแก้บัวก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกไนโตรเจนนะครับเพราะว่าเราจะเอาฟางให้งัวด้วยนะครับก็เลยอัดปุ๋ยยูเรียขยุกมันไปเลยนะครับ คือได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นนะครับเดี๋ยวเอาฟางไว้ให้งัวแทนนะครับอันนี้ก็คือลักษณะข้าวที่บัวเข้าทำลายนะครับก็ผมได้เติมน้ำลงไปแล้วนะครับ ก็ช่วงระยะต้นกลมที่ผมบอกไปนะครับตั้งแต่ต้นกลมยันออกรวงเนี่ยก็ระวังเพี้ยกระโดดกันด้วยนะครับซึ่งระบาดกันเยอะนะครับก็อย่าปล่อยให้มันไปหนักกว่านี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็แนะนำยารอบที่ห้าแล้วก็เหตุผลที่ต้องใส่ต้องใช้นะครับ ส่วนตัวก็อย่าพลาดแบบผมแล้วกันนะครับก็ฝากเป็นอุทาหรณ์ไว้ ขอให้ทุกท่าน ได้ผลผลิตเต็มน้ำเต็มหน่วยทุกท่านนะครับ เดี๋ยวฤดูถัดไปหรือผมมีน้ำเนี่ย ผมจะมาทำการทดลองสักสามไร่นะครับให้ดูว่าการที่เราทำนาสามไร่เนี่ยโดยที่เราใช้การหล่อน้ำปล่อยแห้งไม่ฉีดยาใดๆเลยนะครับฉีดยาแค่ยาฆ่าหญ้ากับ แมลงอย่างเดียวเนี่ยโดยที่เราไม่บำรุงอะไรเนี่ยดูที่ว่าเราจะได้ผลผลิตเยอะไหมนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับแต่ตอนนี้ปัญหาถ้าออกรวงมาแล้วก็ไม่ต้องไปเครียดเรื่องแมลงครับ ให้กลัวเรื่องเพี้ย กับ เรื่องเชื้อราคอรวงแค่นั้นนะครับส่วนเรื่องที่ควรจะกลัวต่อไปเมื่อข้าวออกรวงแล้วก็คือนี่นะครับลักษณะนกแดกนะครับก็คือนกกระจีบกระจาบจะแดกหมดหรือเปล่านั่นก็ต้องวัดดวงเอานี่นะครับลักษณะที่ผมบอกว่าให้ต้องฉีดนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะเขาก็จะมาเริ่มม้วนหนอนหนอนม้วนใบนี่นะครับนี่นี่มีมีตัวด้วยเห็นไหมครับนี่ที่ผมบีบอยู่นี่นะครับนี่ครับที่ผมบอกว่าทำไมเราต้องใส่ลูเฟนนะครับเพราะว่าเนี่ยหนอนหนอนจะเข้ามาม้วนใบธงเราเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือมีลักษณะตัวเริ่มมาแล้วเห็นไหมครับมันจะมาตอนช่วงใบธง นี่คือหนึ่งสาเหตุนะครับส่วนหนอน กอเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วครับควรจะห่วงหนอนม้วนใบกับเพี้ยกระโดดแล้วก็เชื้อราคอรวงนะครับกาบใบแห้งเมล็ดดายเมล็ดดำควรจะทำการดูแลรักษาก่อนที่มันจะออกรวงจะดีกว่านะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ